สวัสดีครับเพื่อนๆ AooRun ครับ มา Overview หนังสือเล่มนี้ให้ดูครับ Overview ไม่เหมือนรีวิวนะ รีวิวมันเหมือนใช้งานแล้วใช่ไหม Overview ยังไม่ใช้งานนี่ Overview เหมือนแบบเกริ่นนำอะไรเงี้ย เรียกง่ายว่า teaser หรือแบบ น้ำจิ้มอะไรเงี้ยนะ อ่ะ อันแรก จริงเนี่ยมันมีปกสองแบบเห็นไหม อันนี้แบบเคลือบมัน นี้เคลือบด้าน เขาให้ผมเลือก ผมเนี่ยชอบทั้งคู่เลยครับ จุดประสงค์ผมอยากให้หนังสือมันเด้งๆเตะตาแบบวางไว้กับพื้นอย่างเงี้ย แล้ว แบบมันสะดุดตามาก ผมก็ว่าต้องแบบมันแหละถูกป่ะ มันเด้งกว่า แต่พอเห็นแบบด้านอ่ะ มันมีความ soft ดี ผมเลยขอเลือกแบบด้าน ดูแพง <laughs> ดูแพง แบบปกมันก็ไม่ใช่ไม่ดีนะ สวยสวย ผมเก็บไว้คนเดียวไม่มีอีกแล้วในโลก เอาล่ะ overview เนื้อหาให้ฟังครับ ไม่ใช่การสรุปเนื้อหาเหมือนการสรุปหนังสือแบบพอดแคสต์อะไรไม่ใช่นะ overview อ่ะ เปิดหน้าแรกเพื่อนจะเจอปกในครับ ถึงก็ไม่เชิงปกในหรอก มีแต่คำนะครับ รายละเอียด ที่อยู่บ้านผมเบอร์โทรอะไรมีครบนะครับ <laughs> ใครอยากส่งของส่งอะไรมาส่งได้นะครับ นั่นแหละนะครับ มีคำนำเพื่อนไปอ่านเอาเอง ทีนี้สารบัญนี่ ผมจะมาเกริ่นโอเวอร์วิวตรงสารบัญเนี่ย ผมคิดว่าเป็นน้ำจิ้มชั้นดีครับผม สารบัญหนังสือเล่มนี้มี 25 บทครับ นะครับ ก่อนหน้านี้เล่ม 1-2 มีกี่บทรู้ป่ะ 50 บท แม่ง ใครอ่านเล่ม 1-2 จบนี่ผมแบบนับถือเลย ถ้าอ่านแบบค่อยๆอ่านด้วยนะ ผมตั้งใจให้อ่านทีละบทแล้วเก็บแล้วปิด แล้ววันนี้เอาไปวิ่ง วันนี้ไปทำกับข้าวไปอะไร วันละบทพอครับ <laughs> จริงครับ เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย ขี้ไปอ่านไป เพราะว่าบทหนึ่งมันไม่กี่หน้าเองครับ 2-3 หน้าเต็มที่ครับ แล้ว สั้นด้วยครับเนี่ย การวางตำแหน่งก็แบบหลวมสุดๆ สบายตาสุดๆครับ และยังสั้นด้วยครับ <laughs> โคตรขี้โกงเลยเห็นป่ะ แต่จริงๆตั้งใจไว้ว่าให้มันสั้นๆแหละครับ ให้เหมือนเพื่อนจ็อกน่ะ นั่นแหละ นะ ผมบอกว่าอ่านตอนขี้ระหว่างกินข้าว เปลี่ยนจากมือถือมาเป็นอ่านหนังสือเงี้ยได้เหมือนกันนะ เนี่ย พอดีมือเลย เวลาโหนรถไฟฟ้าอย่างงี้ เวลาทำกิจกรรมสั้นๆอะไรอย่างงี้บทเดียวพอครับ นะ เอาล่ะ จากเล่ม 1-2 มี 50 บท เล่มนี้เหลือ 25 บทครับ เอาล่ะ เพราะว่าผมทำเล่มเล็กลงไง นั่นแหละ เสร็จแต่ละ5บทมันจะถูกแทรกด้วยบทผมเรียกว่า บทจะพัก <laughs> บทพักก็พักอะไรอย่างเงี้ยนะครับนึกออกว่าบทจะหยุดก็หยุดเนี่ยนั่นแหละ ก็จะมีบทพัก5บทนะครับ เหมือนเราวิ่งแล้วมีหยุดมีนั่งมีอะไรนั่นแหละครับ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ ลองไล่สารบัญให้ดูนะครับ บทที่1เราวิ่งแล้วบ้าหรือเราบ้าแล้ววิ่งนี่ มาถึงก็บ้าเลยครับ บทที่2ความงดงามในความลำบาก บทที่3ด่านแรก บทที่4การวิ่งคือการจำลองการใช้ชีวิต บทที่5ตรงข้าม นี่คือกลุ่มบท ของ sequence 1แล้วกันเนาะ อ่ะที่เหลือผมจะมั่วๆให้ บทที่11วิ่งปิดใจทางกว้างก็ดูแคบ วิ่งเปิดใจทางแคบก็ดูกว้างนี่ ผมชอบไปอีกบทที่15เทพกับมนุษย์นี่ <laughs> บทที่16อะไรทำให้เราอยู่กับการวิ่งยาวๆได้นี่ครับ นะ sequence สุดท้ายคือบทที่21ถึง25นะครับ จะมีเรื่อง ของแท้กับไอดอลนี่บทที่24บทสุดท้ายครับ ไม่บอกดีกว่าให้ไปเพื่อนไปเปิดเจอเอาเอง เพราะว่าบทสุดท้ายเป็นบทที่ผมตั้งใจไว้สุดท้ายจริงๆครับนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นบทส่งท้าย แล้วก็เป็นเกี่ยวกับตัวผมนิดหน่อยสั้นๆเองครับ นะครับ ทุกๆบทนำบทส่งท้ายเล่มนี้คำนำผมเขียนใหม่หมดนะครับ เขียนใหม่หมด ทุกทีผมจะเอางานเขียนเก่าๆมาใช้ปะวางอะไรเงี้ยนะครับเล่มนี้ผมเขียนใหม่หมด ข้างหลังผมก็เขียนใหม่ครับ ข้างหลังจริงๆเป็นคำแนะนำการอ่านนะครับ ก็คือให้ค่อยๆอ่านอย่างที่ผมบอกอย่าอ่านทีเดียวจบ เล่มสองเล่มที่แล้วบางคนอ่านจบเงี้ย แล้วค่อยมาเจอว่าอ่านยังไงอ้าวซะงั้นเพราะฉะนั้นคราวนี้ผมรีบบอกเลยครับว่าค่อยๆอ่านครับ อย่าอ่านทีเดียวจบนั่นแหละนั่นแหละ ค่อยๆวิ่งครับเพื่อนค่อยๆวิ่งค่อยๆจ็อกไปครับ ค่อยๆไป slow run slow read slow life นะครับเอาละครับ ไปแล้วครับด้วย <laughs> Only Run is Real นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ซื้อหา เออใช่ สรุปแล้วผมสั่งมาไว้กับตัวทั้งหมด 50 เล่มครับ ที่จะเซ็นแล้วก็เขียนข้อความให้เพื่อนนะครับ ตอนนี้มีเพื่อน ไปแล้วประมาณ 20 กว่าเล่มครับ ก็เหลือได้อีก 20 กว่าเล่มครับผมนะครับ ที่สามารถซื้อกับผม ผมเซ็นให้อะไรให้ได้ยังได้ครับ ขอบคุณครับ